เปิดภาพแมคคอรนีควงหนุ่มคนใหม่ไปเที่ยวหัวหิน แมคคอรนีควงหนุ่มคนใหม่ไปเที่ยวหัวหิน เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวสาวแมคคอรนีเพิ่งได้ออกมาประกาศข่าวเลิกรากันกับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ไปเมื่อเพจ ดังช่องบันเทิงช่องแปดนั้นก็ได้ออกมาเผยว่าภาพที่พร้อมกับระบุข้อความอย่าพึ่งพักกันนะจ๊ะ สุดทางด้านทีมข่าวบันเทิงช่องแปดก็ได้มีเรื่องมาให้เผือกกันอีกแล้วนะคะ การบ้านข้อใหม่แบบสดๆร้อนๆที่ได้เปิดภาพของสาวรายหนึ่งที่มีอักษรย่อหลายๆนางเอกสาวนั่นเองแฮชแท็กแมคคอรนีควงหนุ่มปริศนาไปเที่ยวตลาดนัดข้ามคืนที่หัวหิน โดยบางภาพก็มีอักษรหลายๆจะดูแลกันอย่างสนิทสนมอย่างเช่นเหมือนที่มีวงฝุ่นเข้ามาแล้วดูแลให้กันนั่นเอง หรือว่าอาจจะเป็นหนุ่มเหมือนที่จับมือไปด้วยกัน อันนี้ก็ไม่ขอการันตีนะ ขอให้พวกเธอไปดูเองกันดีกว่านะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นสาวแมทจริงก็คือถือว่าไม่ผิดอะไรนะที่จะหนุ่มๆเข้ามาและเธอเพราะเธอนั้นก็ได้ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าเธอนั้นโสดพร้อมกับเคลียร์สถานะกับเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะเปิดใจ ให้ใครมีใครเข้ามาก็คงเป็นเรื่องราวดีๆก็ยังไงก็ต้องรอจากเจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่า อย่างไรก็ตามเป็นรักครั้งใหม่ของสาวแม็กหรือไม่นั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า